บรรดาพิ่สุสมณีทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธรบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปก็จะขอนํามาปฏิบัติธาของท่านผู้เท่าที่พูดมาแล้วเมื่อคืนก่อนเอามาซ้ําอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปฏิบัติของท่านผู้เท่าตอนนี้ผมสนใจมากแล้วก็รักมาก ทั้งนี้พร่อไไรเพระวการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็มีความประสงค์อย่างเดียวคือต้องการจุดจบเมื่อมาเปิดดูปฏิปทาของท่านบุเท่าตอนนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะคิดจะจดจะจำเอาไว้ทั้งนี้พ่อไอะไพระว่าเป็นปฏิปทาที่ท่านปฏิบัติกันในชาตินี้เอง ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆมันไม่ไกลแล้วก็เป็นคนที่เรานึกว่าเราจะมองเห็นหน้ากันได้ไวๆคือตายจากเราไปไม่นานนักจึงเห็นว่าปฏิปทานนี้ไม่น่าจะลำบากคือน่าจะทำกันได้ทุกคนแต่ผมนี่ก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าความประถนาของผมนี่ มันจะได้เหมือนท่านหรือไม่ได้ก็ไม่ทราบในชีวิตนี้แต่ความจริงใจนรักที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานี่ก็มีความปรารถนาอยู่อย่างเดียวอยากจะให้จิเข้อตัวศาสนามันเสร็จไปจากใจถ,ถ้าบาังเอิญชีวิตนี้ไม่สามารถจะทำได้ก็ตั้งตั้ง,งใจทำชีวิตหน้าต่อไป แต่ขนาดใดที่ลมปราณยังมีอยู่ก็ย่าขอยึดถือถ้อถยคำขององค์สมเด็จพระบรมครูโดยย่าพ่ออย่างยิ่งยึดเอาแนวปฏิบัติของท่านบุตเท่านี้ปฏิบัติจึงกว่าจะสิ้นชีวิตแต่กิจนั้นจะจบหรือไม่จบก็ตามใจถ้าระยำม,มากมันก็ไม่จบระยำน้อยก็อาจจะจบก็เอาเรื่องของท่านมาพูดกันใหม่เรื่องเก่าเล่าใหม่ ให้ขึ้นต้นว่าพระพุทธโอวาทเป็นโอวาทอันสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระจอมตาบอกว่าเพื่อการจบกิจต,ตอนนี้แล้วทานหลายผมพอใจติดใจหลือเกินคำว่าจบกิจแด้ถือว่าเป็นโอวาทสุดท้ายตาเมี่เ่้นกล่าวว่าทรงมอบให้ท่านประมหาโมคคัลลานะมาสอนแทนท่าน แล้ท่านมหามุคลานักับโรดรับตรัสมาตักกล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าให้มาสอนแทนเวลานั้นเป็นเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่ท่านนั้นหลายฟังแล้ว,ลวก็ลองนึกนึกทบทวนว่าเวลาปฏิบัติของท่านนะ่ะท่านปฏิบัติเวลาไหนกันบ้าง เก้านิกาสามสิบนาทีนี่ความจริงก็หลังเวลาอาหารเข้าใจไปหลังเวลาอาหารเล็กน้อยคงจะมีแขกจุดนี้แขกคุณจะว่างไปนิดหนึ่งไม่อย่างนั้นคนจะไม่ปล่อยเวลาทิงเก้านาฬิกาสาสนาทีเพราะว่าตามปฏิบัติของท่านนี้ทราบอยู่ว่าตื่นขึ้นมาพับเวลาเท่าไหรก็ตามปฏิบัติทันที ถ้าเวลาจะฉันพระตาหายก็ใช้อาหาร,ริปิโกและสัญญาเป็นปกตินเวลาท่านบันทึกบอกว่าเก้านาฬกาสามสิบนาทีเข้าใจว่าเวลาที่กำลังฉันอาหารอยู่คนยะมีใครสักคนหนึ่งเลือพวกหนึ่งมันนั่งคอยขัดคอมาหาไม่ว่าขัดคอก็ไม่ได้เขามาหาก็ต้องถือว่าขัดคอก็ได้แต่ว่าท่านก็ไม่โกรธ ทำตามหน้าที่ท่านกล่าวต่อไปว่าระมหารมงคลลานะสั่งว่าให้กําหนดใจลงในความไม่มีของปัญจขันธ์ปัญจขันธ์ก็ได้แก่ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารมิยานแวดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีมันมีก็เหมือนว่าไม่มีเคื่อมันไม่มีการทรงตัว อะไรทรงตัวมีได้มีแล้วเดี๋ยวก็พังมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทามกลางมีการสลายไปในที่สุดรูปมันก็ปลายกดขึ้นเดียวเดียวท่านบอกว่าชีวิตเหมือนความฝันรูปโฉมนมพันเหมือนดอกไม้ให้ชีวิตของเราที่ทรงตัวอยู่นี่มันเหมือนกับความฝันมันมีอยู่แล้วไม่ช้ามันก็พังสลายไป รูปโฉมโนมพันเหมืนดอกไม้ดอกไม้มันเล็กทิ้แรกยังไม่ยังตูมต่อมาก็แย้มทีละน้อยละน้อยบานเต็มที่มันก็สวยแล้วก็ร่วมกระโอยไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็พังไปที่สืาวะของรูปมันก็เป็นชิ้นเดียวกันไอ้เสียงกลิ่นรสสัมผัสมันก็เหมือนกันท่านบอกว่าทุกสิ่งทั้งหมดนี้ จงรักษาอารมณ์ให้เป็นเอกอารมณ์ว่ามันไม่มีคําว่าไม่มีในความจริงมันมีมีแล้วต่อไปมันจะไม่มีเพราะมันจะพังรูปมันทรงอยู่ได้ไม่นานมันก็พังเสียงที่เรามีความพอใจฟังแล้วกว็าหายไปจะกลิ่นที่สัมผัสจะูหมกระทบแล้วกว็าหายไปการสัมผัสที่พึงพอใจสัมผัสแล้วเลิกสัมผัสก็าหายไป รถที่สร้างความทราบส่้นจากปลายลิ้นกลางลิ้นถึงโคนลิ้นรถก็าหายไปอย่าไปสนใจมันว่ามีเพราะมันผ่านไปแล้วมันก็หมดไปไม่ช้ร่างกายมันก็สลายตัวท่านบอกว่าจงรักษาอารมณ์นี้ให้เป็นเอกขตารมมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มี ม่อันนี้เห็นยนได้แก่อากาสารนัญจายตนะดำมังไปเทียบกันแต่รมพนิพานนี่เป็นรมอรหันตกิเลสอากาสารนัญจายยตนะที่ท่านเจริญกันให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสลายไปว่างไปเหมือนกับอากาศหรือว่ากิจัญญาเยตน้กิจัญญาเยตนะถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในมันไม่มีอะไรเหลือหมดไม่มี ไปลงกันตรงนั้นได้เข้าไปเนประสนาญานาสัญญาเจตนะอารมณ์นี้ไม่ใช่มันมีก็ทําความรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มีตอนนี้แต่ว่าท่านสนใจในอรูปฌานจะรู้สึกว่าง่ายจิตมันทรงตัวเห็นชัดชัดเป็นนั้นว่าท่านแนะนําว่าองค์สมเด็จพระสุนทรให้ทําความรู้สึกว่า ปันใจขันทั้งหมดและทุกเสียงทุกอย่างทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือมี่ถ้หวนเข้าไปดูถึงมหาสิบฐาน,นาสูตรก็จะรู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกหลังจากนั้นท่านให้เพ่งอารมณ์อาพือนเพื่มันเกิดข,ขึ้นจากรูปอารมณ์ที่เห็นรูปเป็นไงรักในรูปรูปสวยทรงดีผิวสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสดีไอ้คำว่าดีๆอย่างนี้ให้พิจารณาดูว่าทั้งหมดนี้ที่มีสภาวะมีรูปเป็นต้นมันเป็นของที่ไม่มีทำไมจงว่าไม่มีมันมีนี่มันมีแล้วมันเดี๋ยวก็ไม่มี ย้อนไปถึงปู่ย่าตายายทวโทษดเง้าเหล่ากอเราตั้งแต่ตอนต้นๆเราอาจจะรู้ว่าพ่อเราเป็นลูกของใครลูกของปู่ปู่เราเป็นลูกของใครลูกของทวดทษดเราเป็นลูกของใครลูกของพ่อทวดแม่ทวดแล้วท่านนั้นหลายเรานั้นมีไหมละเวลานี้ด้นทรัพย์สินของท่านหลายที่ท่านไหลายมีทรัพย์สินอยู่มีบ้านช่องเรือนโรง เิ่ทอนทั้งหลายแล้วนั้นมันมีเหลือไหมมันไม่มีทําไมว่าไม่มีมันหมดไปแล้วร่างกายทั้กหมดแล้วก็เราล่ะยังจะมีอะไรต่อไปไม่มีอาการหมดได้ยังไงนี่ผมขยายนะครับท่านบอกว่าไม่ให้ยึดถือคือให้ปล่อยไปเสียไม่เกาะอ,อยู่ไม่ยินดีคือชอบใจด้วย แล้วก็ไม่ยินร้ายคือไม่ชอบใจด้วยในเมื่อมันทรงตัวอยู่เราก็ไม่ยินดีถ้ามันย่อยยับลงไปเราก็ไม่ยินร้ายลอยบรรดาสภาพจิตยอมรันบนะถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาถ้าเรายังไปติดมันอยู่ก็ชื่อว่าเราเป็นท่าตันหาเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์เราจะไม่มีความสุขตลอดชีวิต แม้ตอนนี้ก็ควรจะคิดนะครับกวรจะคิดตามผมได้ชอบจริงๆผมอยากจะภาวนาแม้บนเจ้าพ่อจะปู่ที่ไหนนอถ้าตาใจของผมให้ได้อย่างท่านพูดเท่านี่จะเอาผมเท่าไหร่ผมก็ให้ถ้าผมมีเนะี่ยใจแก่เสือ้อแก่ผ้านี่ผมก็แก้ให้ถ้าใจผมได้อย่างนี้ผมพร้อม ร้อมที่จะยอมเป็นทาสรับใช้โดยการทั้งปวงเพราะใจมันสบายให้กล่าวแต่ว่าให้ทำใจเป็นเอกขัตารมณ์ให้อารมณ์มันทรงอยู่อย่างี้เอก,กแล้วว่าเป็นหนึ่งมีอารมณ์อย่างนี้อารมณ์เดียวที่เราจะทรงอยู่ไม่มีอารมณ์สียอื่นเข้ามามาสอดแทรกเข้ามาเจียปนฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิด,ค,ดคิดของพวกท่านท่านทำความดีกันอยู่มากแล้ว เวลานี้มีมากท่านก็ผมถือว่ามากท่านนะอาจจะเหลืออยู่บ้างอจะบอกว่าหมดทุกท่านจะหาผมเดาเกินไปแในบางท่านจะบอกว่าอไอ้เจ้าเท่านี่งโงน่นี่ฉันไม่ได้มีความคิดอย่างเธอสักนิดหนึ่งเธอมาบอกว่าทุกท่านนี่ฉันไม่ได้ทำตามนะที่เธอพูดมาทุกวันทุกคืนวันนั้นเกี่หนะฉันไม่เคยเห็นด้วย นี่ฉันมาบำบวดในฉันมันหลอกชาวบ้านเขาเล่นเขโกว่าฉันเป็นนักบวชเท่านั้นฉันมานั่งเอาเปรียบชาวบ้านไอ้เจ้าเท่าบอกว่าทุกคนมันไม่ใช่ไม่ได้เจ้าเท่าไม่โง่แต่ความจริงผมไม่ว่าถ้าจะง่ก็ยอมโง่แต่ถึงบอกว่าหลายมากสนมากที่ไม่ลงมาทุกท่นานก็ไม่รู้ใจท่านผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าทุกท่านตั้งใจดีและมากท่านตั้งใจดีอยู่แล้ว ทุกเสียงทุกอย่างที่ไปกิจเขาแต่ศาสนาถ้าไม่เผิกเฉยจิตส่วนตัวถ้าไม่เผิกเฉยงานหลวไม่ขาดงานลาดไม่เสียคนอย่างนี้ดีทุกคนอย่างนี้ปรารถนาอะไรก็ได้แต่ว่าอย่านึกว่าผมไปพา้าหลานไปแล้วนะเวลานี้ผมกำลังจะพยายามพุงคลำปฏิบัไทายของท่านบุษาพบีนผมดีใจเกือบตาย คิดว่าชีวิตนี้ของผมไม่เป็นหมันน่ผมไม่ได้มากผมก็เอาเอาน้อยเพราะผมเป็นคนอยากความรู้สึกของผมเป็นคนโลภมากอยู่เสมอเห็นว่าผมไม่รู้จักพอสักทีสร้างสมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามมีหรือไม่มีก็ทำด้ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านหนึ่งเป็นความสุขส่วนตัวได้ใจสบายสองมีความสุขเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ได้ทำอะไรทุกอย่างแปรรบตนเองเป็นสำคัญแปรลบตนเองเป็นสำคัญยังไงคือว่าถ้าตัวเราชอบแบบไหนคิดว่าคนอื่นก็ชอบแบบนั้นทำให้ไม่เกิดความสุขไม่ได้หนึ่ผมเป็นคนตะกาตะครามยาออย่างผมน่าจะลำบาก เอาละเป็นอวบเรื่องผมผ่อนไปนี่ผมไม่เห็นท่านบูเท่าเขาผมก็ตากละมั่งสิชอบใจนี่ท่านก็เป็นคนห่างผมไม่เท่าไรนี่นาทําไมท่านทําได้เราก็ทําได้แต่ทําได้เท่าท่านหรือไม่เท่าท่านก็ช่างไม่ได้มากก็เอาน้อยเอาให้มันได้เพราะมีวิสัยขโมย ขึ้นชื่อว่าขโมยแล้วเข้าบ้านใครต้องหยิบของให้ได้ไม่มากก็น,น้อยไม่งั้นมันเสียจริยาของของโมย <c oughs> ภาพพจน์ของของโมยมันจะเสียไปหมดเราต้องเอาให้ได้ไม่ได้ทั้งห้าปญ,ญิกันห้าเอาหนึ่งก็เอาเดียตัดรูปไม่ได้ก็ตัดเสียงตัดเสียงไม่ได้ก็ตกัตดกลิ่นตัดกลิ่นไม่ได้ก็ตดดัตดรถตัดรถไม่ได้ก็ตัดสัมผัส เวลานี้สบายตัดสัมผัสได้แล้วก็ไม่มีเมียกับเขาอ่ะมีก็มีไม่ได้ในเป็นพระมันก็ต้องตัดไปได้หนึ่งละโกโก้ไปได้หน่อยว่าต่อไปท่านบอกให้ทําเป็นเอกาตารมให้รงสมอยู่อย่างนั้นอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ปนไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงรักษาไว้อย่างนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีมันสลายหมดไม่ยึดไม่ถือมัน แล้วสอนต่อไปว่าให้ตั้งอยู่ในมเมฆขายานไม่ว่าเราจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายเหล่านี้เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้ในใจของเราเพราะอารมณ์ที่ว่ารูปมันดีเสียงมันดีนะเนี่ยเป็นต้นไม่มีในใจของเราเราทรงให้ทำใจนี่เป็นคำพูดของพระมหาโมคคลานะ ที่ท่านพุทเท่าทรงไว้ว่าทรงสั่งมาให้ทำใจให้ผ่องใสในพรมิหารสี่พระมิหารสี่ก็รู้จักกันแล้วนี่โดยถือว่าสัตว์และบุคคลทั้งหมดควรได้รับความเมตตาคือความรักควรได้รับความกรุณาคือความสงสารให้ตั้งใจทำให้ดี โดยไม่กี่ครั้นนี่พระพุทธเจ้าสั่งมาสั่งพระหาโมคลานะมาบอกว่าหากไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสะวะคือพ้นจากกิเลสทั้งหมดเป็นพระหลานนับตั้งแต่วันนี้ไปจงครบหกสิบวันฟังแล้วท่านบอกว่าแหมพรอฟังคำว่าหกสิบวันเท่านั้น คิดว่าวันที่หกสิบมันเป็นวันท่งนี้ดีใจซสึกกับตายว่าเวลาหกสิบวันไม่ไกลสำหรับเราดูบันทึกของท่านต่อไปท่านบัทึกไว้ว่ายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกตรงกับวันขึ้นเจ็ค่ำเดือนเกเป็นวันอาทิตย์ครบกำหนดก่อนสิ้นเดือน ประมาณรุ่งอรุณคืนได้รุนใหม่ของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกท่านเขียนไว้ท่านท่านอย่างนี้ก็ว่าไปว่าไปก็ืหมายความว่าตอนว่าตอนก่อนท่าเขียนยี่ไปกระะกฎาคมตรง,งกับวันทึ่เจ็ดข้ามเดือเก้าตรงกับวอาทิตย์อ๋อหมายความท่านอาจจะบอกว่าท่านปฏิบัติครบกําหนด ก่อนสิ้นเดือนประมาณรุ่งอรุณของวันใหม่ของที่หนึ่งสิงหาคมท่านบันทึกไว้แค่นี้ผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงก็ฟังของท่านต่อไปท่านบันทึกไว้ว่าพระขีนาศพพระขี่นาศนี่หมายถึงพาาระอรหันต์คือเป็นผู้มีกิเลสสิ้นแล้วนะขี่นาศแปลว่าเป็นผู้มีกิเลสหมดไปแล้วสิ้นไปแล้ว ได้มาบอกคาถาว่าได้มาบอกคาถาเรียกจิตตนสำหรับเทศสำหรับอบรมสำหรับสนทนาทำให้ใจคนน้อมมาหาคาถาว่าอย่างนี้นะจิตตะมาหาจิตตังปิยางมะมะจะไม่ดีนะครับว่าจิตตะมาหาจิตตังปียางมะมะ ท่านว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตแล้วนี่ท่านอนุญาตแล้วก็ใช้ได้ของพระพุทธเจ้านี่ถ้าไม่ทรงอนุญาตใช้ไม่ได้แต่ผู้เรามาขโมยของท่านนี่เราก็คงใช้ได้อ๋อพลิกมาหน้านี้เป็นมเข้าใจว่าท่านบอกวันที่หนึ่งนั่นหมายถึงว่าวันที่หนึ่งเป็นวันที่พระขีนาศมาบอกคาถา บอกมาถึงหน้านี้ก็บพบบอกว่า2สิงหาคม2506ตรงกับขึ้น12ค่ำเดือน9ท่านบอกว่าเวลานี้วันนี้เวลาเช้าตื่นขึ้นมาเลืมตาปุ๊บตามปกติกลางคืนก็มไม่ค่อยได้หลับองนี้ดูปฏิปบัติธรรม่ฟัดแหลก เพื่อฟัดให้กิเลสแหลกก็ดีกว่าฟัดให้ร่างกายและจิตใจมันแหลกเพราะมนมากิเลสฟัดท่านฟัดแหลกท่านบอกว่าเจริญสมถธรรมได้ผลด้านสมาธิสูงมากจังไม่ดีนะคำว่าสมาธินี่เราได้ถึงไหนรักษารมณ์ให้มันมากที่สดุดดีที่สุดเท่าที่จะพึงรักษาได้ทรงไว้ได้ ท่านบอกว่าความจริงวันนี้พุ่งส่้านมากทั้งกลางวันและกลางคืนท่านกล่าวต่อไปว่าในระหว่างที่อยู่ระหว่างว่าโสดาละเอียดคำว่าโสดนาละเอียดนี่หมายถึงพระสกิทาคามีจะไม่หนีไ้าการที่จะทรงจิตของเรานะ่ะ ดูปฏิวัทาของท่านบุท่าท่านจะไม่ยอมเชื่อรอรมของท่านเดชขาดถ้ามีอะไรสงสัยว่าจะดีใครว่าดีว่าเด่นไม่จะเป็นเสียงทิพย์เสียงสวรรค์ท่านก็ไม่ยอมรับฟังไม่ยอมรับเชื่อถอยหน้าถอยหลังก็ายับขยายให้มันแน่ใจอยู่เสมอมีการปฏิบัติเป็กรรมาฐานเพื่อผลดีเนี่ยก็ทำกันอย่างนี้ จงอย่าลืมพะบาลีว่าตนาจโจทยาตาหนังกราวโทษโจย์ความผิดของตนไว้เป็นปกติจะมีผลใหญ่อย่าไปมองในด้านดีคือมองในด้านชั่วให้มากคิดว่าเรายังเลวอยู่เรายังชั่วอยู่มองโน่นนิดมองนี่หน่อยแม้แต่ชั่วนิดเดียวก็จับจิตว่ามันชั่วมาก จะได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทำลายให้มันพินาศไปอย่าใช้คำว่าไม่เป็นไรถ้าไม่เป็นไรแล้วก็เสร็จลมรกทุกอย่างท่ากล่าวต่อไปบอกว่าแม้ด้อยู่ระ้ว่วางโสดนานละเอียดคือพระสิกิทาคามีกม็ยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากไปนี้อีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนาคามีเห็นไหม โสดาละเอียดก็คือสกิทาคามี้าจะเป็นหลงว่โสดาละเอียดคือพระโสดาบันแ้ามาอะไรจะถึงสกิทาคามีถ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้น่านบอกว่าอยู่ระหว่างนี้อยู่ระหว,ว่างพระโสดาละเอียดและจากนี้ไปอีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนาคามีคำจำให้ดีนะว่าไม่เกินนะไม่ใช่ครบสิบวัน และก็ไม่เกินคระกำหนดจากวันนี้ไป60สวันก็จะจบกิจในพระพุทธศาสนาเป็นพระอรหันต์ท่านบอกก็ฟังเพียงเท่านี้ใจก็โผดีใจกเกือบตายแต่ก้าระงับความดีใจไว้ฉันได้ว่าเรามันเลวตรงไหนบ้างถ้าเรายังหาเลวจบพบไม่หมดความจบกิจพระพุทธศาสนาจะไม่มีสำหรับเรา ท่านกำมองหาความเลวทุกจุดในด้านสังโยชน์สิประการท่านบันทึกต่อไปว่าสมเด็จโปรดให้พิจารณาความตายให้มากมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารมเสด็จเองมาทรงประทับเจนเห็นมีฉับพันรังสีรัศมีมิขรระการผ่องใสแล้วสมเด็จพระจอมตาก็ต้องตัดว่าสามเกสีเอ๋ย เจ้าจนจะสกิจในพุทธศาสนาอยู่แล้วกิจอื่นของท่านของเธอจะไม่มีอยู่แล้วมันยังเหลืออยู่นิดหน่อยในระหว่างนี้จงพิจารณาความตายให้มากอย่าสนใจกับกายอย่าสนใจกับกายของเราอย่าสนใจกับกายของคนอื่นอย่าสนใจกับวัตถุธาตุใดๆเราตายแล้วเรานำไปไม่ได้เธอจงพิจารณาขันห้าให้ละเอียด อย่าข้ามแม้แต่จุดเล็กว่ารูปก็ดีเวทนาสัญญาแสงขันยินยายก็ดีมีอะไรบ้างที่เป็นเราเป็นของเราวางภาระมันเสียหมดอย่กกำหนดว่ามันเป็นเราเป็นของเราตามันทึกแต่งกล่าวต,ต่อไปว่าท่านมหาการนะท่านบอกว่าการทำจิต พิจารณาขันห้าละเอียดนั้นได้แก่การเข้าสมาธิให้ถึงที่สุดแล้วก็พิจารณาขันห้าถ้าจิตมันเกิดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านในระหว่างที่พิจารณาให้วางภาระในการพิจารณาเสียจิตจับสมาธิตามเดิมให้จิตอารมณ์ทรงตัว ให้มันทรงให้มากที่สุดสุดที่จะทรงได้จิตใจผ่องใสมีจิตเป็นเอกตาคือมีอารมณ์เฉยเป็นหนึ่งแล้วก็ายับจิตถอยลงมานิดหนึ่งใชอารมณ์คิดพิจารณาขันห้าให้ทําถอยหน้าถอยหลังไปอย่างนี้ไม่ช้าจะจบกิจพระพุทธศาสนาเวลานี้กําลังใจของเธอหรือนี้เดียว คือเยื่อใยที่มีความสำคัญมากไม่ก็ได้แก่วิชาอาวิชาก็คือฉันทะกับราคะฉันทะจงหยาพอใจในมนุสสโลกเทวโลกและพูมโลกราคะจงใช้ปัญญาพิจารณาว่ามนุสสโลกเทวโลกและภูมโลกไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรดีมันเป็นที่ขังของความทุกข์ และท่านก็บ,บันทึกไว้บอกว่าเย็นใกล้ค่ำ2สิงหาคม2506เป็นอันว่าการพิจารณาหรือก็ท่านพบกิจจุดนี้ของท่านตอนเย็นวันที่2สิงหาคม2506ข้ารากรบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการพูดไปมันก็ไม่มีแล้วนี่หมดเวลาพอดียฏิบัติทาของท่านไว้ผมถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายมีกำไรเป็นกรณีพิเศษ ขอสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกระเชษทุกท่านจงพากันปฏิบัติตามปฏิบัติทาของท่านบุตเฒ่าความดีจะถึงท่านเอาละต่อที่นี้ไปขอทุกท่านทรงดียาบททั้งสี่ประการในครบกำหนดจิตตามมัธยาสายจึงกว่าจะถึงเวลาอันสมควรสวัสด,ดี